สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Kc Forex Trading ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีไอเดียนะครับในการปั้นพอร์ต100เป็นพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับ ในการปั้นพอร์ต ก็จะมีวิธีการคำนวณนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกัน เดี๋ยวเราเข้ามาที่ตาราง Excel นะครับ ก็เราจะเริ่มต้นด้วยพอร์ต 100 เหรียญนะครับกำไรเนี่ยจะให้อยู่ที่ 10% นะครับกำไรที่ต้องทำนะครับเราก็กดที่เท่ากับนะครับ แล้วก็เอาพอร์ตมาคูณกับกำไรเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะได้กำไรที่ต้องทำคือ 10 เหรียญนะครับ โดยที่ 10 เหรียญเนี่ย ผมจะให้ทำอาทิตย์ละ 10 เหรียญนะครับสำหรับคนที่อยากแบบไปแบบ safe safe สบายๆนะครับ อาทิตย์ละ 10 เหรียญน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ ในส่วนของการคำนวณหลอตหรือระยะวิ่ง อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆจะคำนวณได้เลยนะครับ อาทิตย์ละ 10 เหรียญนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆ หรือว่าคนที่เทรดมานานแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราแบ่งเป็น 5 วันนะครับ 1 2 3 4 5 เนี่ย ใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราอาจจะมีวันที่กำไรขาดทุนบ้างนะครับ แต่ถ้าจบอาทิตย์นี้นะครับต้องบวกอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการมีที่ปรึกษาในด้านการเทรดทองคำนะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มปิดวิเคราะห์ทองคำรายวันนะครับผมก็จะมีการแจ้งโซนจุดเข้า แล้วก็มีระบบเทรด H1 เน้นให้เทรดเองได้นะครับเป็นระบบที่เรียบง่าย ใช้คู่กับการอ่านโครงสร้างราคา แล้วก็จะมีซิกจุดเข้าให้ในบางครั้ง ซึ่งถ้าเป็นจุด run trend ผมก็จะมีแจ้งเข้าไปนะครับหรือบางทีก็จะมีแจ้งจุดเก็บสั้นนะครับโดยประมาณก็ประมาณ 3 ครั้งต่อวันนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในราคา 1,490 บาทนะครับ ปัจจุบันก็เหมือนคอร์สคอร์สหนึ่งแล้วนะครับ ที่มีคนคอยให้คำปรึกษาในการเทรดตลอดนะครับ ถ้าทำตามระบบอย่างครบถ้วนไม่เอาระบบอื่นมาปนนะครับ เทรดทำกำไรได้อย่างแน่นอน และเมื่อชำนาญแล้วนะครับ ในกลุ่มก็จะมีวิธีการเติมไม้ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำกำไรได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการคำปรึกษาเทรดเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่อยากดูการวิเคราะห์ในแต่ละวันนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube Go วิเคราะห์ได้นะครับ ในคลิปก็จะมีแจ้งโซนราคาเหมือนกัน และจะมีระบบพิเศษนะครับไว้ให้กับสมาชิกของ YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิก Go นะครับก็เดือนละ 450 บาทนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาหลังจากนี้นะครับ ทั้งที่ปรึกษาด้านการเทรดแล้วก็สมาชิก Go นะครับ หรือในอนาคตอาจจะไม่ได้ทำต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูในปีหน้าว่าทิศทางจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ทีนี้เมื่อบวกอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ เราก็จะเอา 100 นะครับ ก็กดเท่ากับ ก็คือพอร์ตเราใช่ไหมครับ มันโตไป 10% ก็คือโตไป 10 เหรียญ ก็มาคลิกที่ 10 เหรียญนะครับ กด enter เข้าไปก็จะได้ 110 เหรียญนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์นี้ก็กดเท่ากับนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ 10% ในส่วนของกำไรที่ต้องทำนะครับ สามารถคลิกดึงลงมาได้เลย เพราะว่าเราทำไปแล้วนะครับ รอบแรก ก็จะได้ 11 เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่ 2 เราต้องทำ11 เหรียญ ก็คือเพิ่มมา 1 เหรียญนะครับ เราอาจจะมีผิดถูกบ้างในบางวันนะครับ แต่ปิดจบสัปดาห์ต้องให้ได้ 11 เหรียญหรือมากกว่านะครับ ห้ามต่ำกว่านี้นะครับ ทีนี้ 1 ปีมี 52 สัปดาห์นะครับ แต่ผมจะยกมาแค่ 50 สัปดาห์เท่านั้น ให้เป็นเลขกลมๆนะครับ เราคลิกคุมแล้วก็ลากลงมา 50 สัปดาห์นะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับจุดก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ 50 สัปดาห์เนี่ยนั่นก็คือ 1 ปีโดยประมาณนะครับ เราจะมีเงินอยู่ในพอร์ตอยู่ที่ 1671 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินบาทก็ราวๆ 300,000 กว่าบาทนะครับ ในระยะ 1 ปีนะครับ จากพอร์ต 100 เหรียญนะครับ เก็บสัปดาห์ละ 10 เหรียญ 11 เหรียญ 12 เหรียญ 13 เหรียญนะครับ เอาไปปรับใช้แล้วก็ตั้งเป้าในการทำกำไรในแต่ละสัปดาห์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าเราควรทำที่เท่าไหร่นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะ 10 เหรียญภายในวันเดียวนะครับ อาจจะใช้การ overtrade เข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันถัดไป เรา overtrade แล้วติดลบหนักนะครับ เราจะต้องทำคืนอีกเยอะนะครับ สู้เราเก็บค่อยๆเก็บไปดีกว่านะครับ อาทิตย์ละ 10 เหรียญนะครับ ใช้เวลา 5 วันเนี่ย ถ้าเรามีงานประจำเราก็เทรดไปด้วยนิดๆหน่อยๆ เฉลี่ยตกวันละ 2 เหรียญนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่วิ่งกำไรเยอะขึ้น เราก็เก็บ 500 จุดบ้าง 200 จุดบ้างนะครับ สลับกันไป วันไหนที่มีผิดนะครับ ก็ผิดได้ วันไหนถูกเยอะก็ถูกได้เหมือนกันนะครับ แต่ขอให้จบสัปดาห์ปิดกำไรบวกอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่ 2 11 เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่ 3 12 เหรียญนะครับ มันอาจจะได้กำไรช้านะครับ แต่ว่าเวลามันเติบโตเนี่ย สิ้นปีเราเติบโตอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ เราลองดึงไปดูซิว่าถ้าเราทำต่อไป 2 ปีนะครับ เราจะมีเงินเท่าไหร่2 ปีนะครับ ก็คือ 100 สัปดาห์ ก็ดึงลงมา นี่นะครับ 100 สัปดาห์เราจะมี 1 ล้านกว่าเหรียญ แค่วินัยจากการเริ่มเก็บแค่สัปดาห์ละ 10 เหรียญนะครับ ก็คือ 2 ปีมี 1 ล้านเหรียญก็คูณ 30 เข้าไป 30 กว่าล้านนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ